ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ ยี่สิบแปดธันวาคมหกสี่ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายแม่สาวน้อยนะครับ มีควายแม่สาวน้อยนะครับ ควายแม่สาวน้อย อายุประมาณปีสี่เดือนห้าเดือนนี่ครับผมนะครับ ควายลำโตดีลำโตยาวครับผม หนาลึก แข้งขาดีนะครับ แข้งขาใหญ่โบกใหญ่นะครับ กระดูกดี โค้งใหญ่ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ความสูงของเขานี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันน้ำตามไว้ว่าร้อยสามสิบหกนะครับ ข้อหนาข้อตันนะครับ ข้อปากเข็งนะครับอ่างดีนะครับหน้าเขาสวยนะครับ หน้าเขาเปิดอย่างสวยครับผมนะครับหน้าเขาเปิดอย่างสวยนะครับ หน้าเขาขั้นซ้อนนะครับ ขั้นซ้อนอย่างสวยงามนะครับ เบิ่งเล็บครับผม เล็บดีนะครับ เล็บดีแข้งขาใหญ่นะครับโบกใหญ่เออบกพร้าวใหญ่ครับผมนะครับ เล็บดีนะครับบ่มีตำหนินมสีเต้าครับผมนะครับ นมสีเต้า หน้าใหญ่กระบาลใหญ่ครับผมอ่ะวิทย์ภูเขียวก็สิให้เบิ่งอ่างนะครับ เบิ่งด้านข้างจักหน่อยครับ ผมประกอบการตัดสินใจครับผมนะครับ เบิ่งอ่างแล้วก็เบิ่งท้ายครับผมนะครับ เบิ่งท้ายวิทย์ภูเขียวให้เบิ่งท้ายจักหน่อย หางดีหางลึกครับผมนะครับท้ายดีท้ายเต็มหางลึกครับผม นี่ครับผมบ่มีตำหนินะครับอ่ะว่ามาพอสมควรแล้วครับผมวิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับสำหรับกล้วยแม่สาวตัวนี้นะครับนะครับกล้วยแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดนะครับ เปิดในราคาหนึ่งแสนห้าพันบาทครับผมนะครับสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับเอาถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้วนะครับถืกตาต้องใจผู้ใดแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับบ่มีอย่างหลายครับผมจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ